สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเอ๋ ปารีณาเปิดใจครั้งแรกโอดคนแรกของไทยที่สืบเนื่องจากกรณีที่ศาลฎีกาสนามหลวงศาลฎีกามีคำสั่งรับคำร้องในคดีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติได้ยื่นคำร้องขอให้ศาลวินิจฉัยการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงของนางสาวปารีณาไกรคุปต์สสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐกรณีบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนในจังหวัดราชบุรีอันเป็นการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตัวและส่วนรวมโดยเห็นว่าปปช.บรรยายพฤติการชัดเจนได้ดำเนินการครบถ้วนเกี่ยวกับระเบียบการดำเนินคดีฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมมีคำสั่งให้รับคำร้องที่ผู้ถูกร้องค้านว่าขอให้ได้ปฏิบัติหน้าที่ต่อศาลเห็นว่าพิเคราะห์คำร้องยังไม่มีเหตุผลเพียงพอที่จะให้ผู้ถูกร้องปฏิบัติหน้าที่ต่อเมื่อศาลฎีกามีคำสั่งรับคำร้องแล้วยกคำร้องจึงมีคำร้องให้นางสาวปารีณาหยุดปฏิบัติหน้าที่และแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบพร้อมนัดไต่สวนพยานผู้ร้องอีกครั้งวันที่ 30 เมษายนเวลา 9:30 น.ล่าสุดนางสาวปารีณาไกรคุปต์สสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐเปิดเผยครั้งแรกหลังศาลฎีกาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองให้ยุติปฏิบัติหน้าที่สส ว่าตนเองเพิ่งลงจากเครื่องบินที่จังหวัดนราธิวาสเดินทางมาเยี่ยมลูกสาวสสนราธิวาสทั้งนี้ก่อนขึ้นเครื่องบินได้เห็นข่าวทางโทรทัศน์คร่าวๆก็ขอน้อมรับคำตัดสินของศาลและจะให้ความร่วมมือทุกอย่างและปล่อยให้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมทั้งนี้เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมนางสาวปารีณายังกล่าวอีกว่ายังไม่ได้ปรึกษากับผู้ใหญ่ในพรรคพลังประชารัฐแต่ก่อนหน้าได้เตรียมใจไว้แล้วกับคำตัดสินเพราะเป็นคนแรกของประเทศไทยที่ปปช.ชี้มูลเรื่องจริยธรรมสสส่วนเรื่องนี้จะมีผลต่อการเป็นสสราชบุรีในอนาคตหรือไม่นั้นยังเร็วไปเมื่อผู้สื่อข่าวถามย้ำว่าหากในอนาคตไม่ได้เป็นสสแล้วจะวางแผนเตรียมตัวอย่างไรนางสาวปารีณากล่าวพร้อมติดตลกว่านักข่าวอย่าเพิ่งแช่งกันสิขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ